นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องเนี่ย วันนี้มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มาเอาผักกาดกับน้ำพริกนะครับ ในทุ่งนาค่ะ นั่นแหละ ราก อะโล สวยมากเลย
မၢႆၼႃး မၢႆၼႃး။
ဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းသွင်ႇၼႃႇ ပႃးသွင်ႇႁႂ်ႈႁိုဝ်ၼႃႇၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ႁႂ်ႈသွင်ႇဝႆႉၼႆႉ။
သွင်ႇၶႆႇ။
လၢင်ႉဢဝ်ၸဝ်ႈၼႃႇ။ นี่อร่อยมากๆ ครับ
ดูดิ มาถือว่าต้นเขา
ဢလူဝ်း ႁႂ်ႈလိူင်ႇတႄႉမႃး။ ၼႆႉ တွင်းၼင်ႈတၢင်းလင်မႃး တူၼ်ႈၼႆႉ။
တူၼ်ႈဢွၼ်ႇၼေႃႈဝၢၼ်။
ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵမ်လင်ဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၼႃႇ ရၢၵ်ႈမၼ်းၶၢဝ်ၸူဝ်ႉလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ สุดยอด กินกับน้ำพริกถั่วเน่าเนี่ย นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
มีหลายคนถามมาว่าอยากเห็น
มีหลายคนถามมาว่าอยากเห็น လဵဝ်ႁဝ်းဢဝ်မိူဝ်းလိူၵ်ႈၵႃႈႁိူၼ်းၼႆႉ မီးၼႂ်းထၢင်ႇၵွင်ႈ။ ၼႆႉ ၵၼ်ဝဵတ်ႈၵေႃႈ ၵူဝ်လူဝ်ႇႁဵတ်းၵွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈသမ်ႉ လဵဝ်ပဵၼ်ဝၼ်းလိူၼ်လပ်းၵေႃႈ ဢဝ်ပႆႁဵတ်းဢႃႈ။ ဢဝ်မိူဝ်းၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၼေႃႈ။ ဢလူဝ်း မၼ်းဢရွႆႇၸိင်ႇၼႃႇ ၽၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉ။ มันกรอบ มันกรอบ แล้วก็มีราก รากมันก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มันก็จะหอม มันก็จะ ไม่รู้ว่าอร่อยอะ อร่อยกับผักกาดจองค่ะ ผักกาดจองมันขม อันนี้มันไม่ขมนะ แต่ว่ามันจะขมนิดหน่อยเนาะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ไม่ขม แต่คือมันจะขมหน่อย ธรรมชาติในทุ่งนาสวยๆ เลยครับ
โอ้โห ၵမ်းပေႃးမိူဝ်းတၢၼ်ႇႁူမ်ႈႁူမ်ႈတင်းၼႃႈၽၵ်းပုၼ်ႉၼႃႇ လဵဝ်မိူဝ်းႁၢဝ်းမိူဝ်းလင်ၶႅမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ယိပ်းၽၵ်းႁဵဝ်ၵေႃႈ ပေႃးပုင်ႇ
โซสักหน่อย
มาก็ติดกับภูเขานะครับ โอ้โห สุดใจสุดยอด
รากมันดูดิ สวย
นี่ครับ
นาข้าว
ถ้าใครกินมะเขือชาก็ยังมา เอาทางป้งๆ ก็เนี่ย ตั้งปูนก็แคบ เนี่ย ตัวหนึ่ง
แล้วตัวใหญ่ก็ทางป้ง เมื่อตังถั่วดินอย่างเนี้ยวะนะ
ให้เขาตังจ้อยเปล่า น้องน้ำ
น้ำเยอะ
เออ กำก็เลยก็เจ้ามือ
บอกถ่ายคลิปก่อนนะก็
อ่ะ ถ่ายคลิปของหมอ
กินถั่วดินเนี่ยมี เออ ว่าใครถ่ายกินถั่วดินด่ะ
เอาประจำมีนั่นคือละ
มี เออ
เอามือไกลก็ว่ามาละต่อเผื่อก็เฮือนได้มา
น้องแขกก็ หมดแล้วเนี่ย
อันเหลือหาเยอะแยะนะที่นั่นน่ะ แต่ว่าเลือกเอาแค่งามๆ ก็พอแล้ว
ไหนมีสองตัวมั้ย ยอดเลย ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำ มันต้องขุดออกมาจากในดินมันถึงจะได้รากมันนะครับพี่น้อง
รากน่ะ โอ้โห ยาวมาก
ต้นผักกาดครับ นั่งเหนือ นั่งเหนือได้แค่ไหนช่อง ผักกาด ผักกาดค่ะ พี่น้องหลายคนนะครับ อยากเห็นว่ามันมาผักกาดในทุ่งนานะครับ เนี่ย มาให้ดูแล้วนะ สุดยอดบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ นี่ตั้งขามือมาพองนี่ ไอ้สวยก็มักหนาผักกาดเนี่ย อัลโหลเนอะ มีแทงสองต้น
เยอะแยะ เยอะมาก
ไม่ได้สองต้นนั้นก็พอแล้วมั้ง <laughs> เออ มาไปเนี่ย ที่นี่เราก็จะเอาไปล้างนะครับ ล้างให้มันขาวๆ แล้วก็ไปล้างในน้ำนู่นนะครับ ไป ไปกัน ดิฉันไปตาง ดิฉันไปตางถั่วดินมาช่วย ไปขอถั่วดินทำน้ำพริกด้วย
ใช่เลยนะ
แล้วทีนี้มนก็จะไปล้าง ต้องไถในทุ่งนาค่ะ จังนั้น ห้ามได้เข้ากับไถก็พูดทั้งพูดแคมนะ เดี๋ยวเขาล้างก่อน เฮาก็เมื่อก็หอบ เฮาก็หอบอันนั้นหลายๆ นั่นนะ อันโล น้ำสุดยอดเลยครับ ก็ลงก็เลย ก็ลงก็เลยก็ มันก็ฮีจังกะละ ล้างๆ จุ่มๆ ก็แช่วะ เอาลงจุ่มๆ ให้หมดนะ โอ้ อากาศเย็นสบายเลยครับพี่น้อง อันเราอยากอาบน้ำจังเลยเนาะ ตั้งแต่ตกเวียดกินปลา ปลากินอยู่นะเนี่ย แต่ว่าน้ำแจ่วเนาะก็ หลุดกลางตาไข่ก็เนาะ
ตกปลามาเนี่ย โอ้ย น้ำมันเย็น เย็น
นี่ครับพี่น้อง ที่นี่ก็ล้างจะเสร็จแล้วนะครับ มนก็จะกลับบ้านนะคะ จะไปทำน้ำพริก หรือว่ากินกับอะไรก็ได้นะครับ มันอร่อยมากเลย กินกับพวกยำ พวกส้มตำอะไรอย่างนี้ได้หมด อันเราพักแคมน้ำกันได้ก็แคมๆ เอง มากลับละ กลับละ กลับละ โอ้โห อะไรเป็นช่าเลยฮะพี่น้อง ดูสิ ผักก้าน สวยมาก เดี๋ยวที่นี่ก็จะกลับก่อนนะครับ อะไรเข้าง่ายก็นั่นแหละ โอเคครับพี่น้องเนาะ มนก็จะกลับแล้วนะครับ